ตอนนี้เราอยู่ภายในของเจ้าตัว Honda CR-V นะครับแต่คันนี้นะฮะ เป็น สองจุดสี่ อี เอส นะครับ หน้าจอนะครับ Android Bluetooth Apple CarPlay นะเกียร์อัตโนมัตินะครับแบบเป็นขั้นเกียร์แบบนี้ เบรกมือไฟฟ้านะครับ auto brake hold นะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับแล้วตัว อี เอส ก็จะมี Central Lock ฝั่งนี้ด้วยฝั่งซ้าย นะครับตัวนี้เป็น ห้า ที่นั่งนะครับ เข้ามาใหม่เป็น ห้า ที่นั่งนะครับ ตัวรถเป็นสีดำ นะครับ ตัวรถเป็นสีดำสวยๆเอ้ยตัวรถเป็นสีดำตัวรถเป็นสีขาวนะตัวรถเป็นสีขาว ผมจะบอกว่าตัวพรมเป็นสีดำ นะผมขออภัยนะ ตัวรถเป็นสีขาวภายในเป็นสีดำพร้อมพรมกระดุมนะครับ แล้วก็ดิสเบรกสี่ล้อ นะดิสเบรกสี่ล้อยางก็เป็นโตโยไทนะครับ ใครสนใจคันนี้ผมบอกเลยว่าไมล์หลักหมื่น มี LaneWatch พร้อมใช้งานนะแปดแสนแปดหมื่นห้าพันบาทครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะผมเนทอโต้นะครับ จัดเจ้าตัว CR-V เข้ามาอีกแล้ว นะคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ เป็นปี สองพันสิบเก้า เลย นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดสี่ นะครับ เป็นตัว อี เอส นะครับ นะเป็นตัว อี เอส ขับเคลื่อน สี่ ล้อปี สองพันสิบเก้า นะครับ สีขาวมุกนะครับ ราคา แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะโฉมนี้นะครับจะมีดีเซลและเบนซินนะคันนั้นเป็นดีเซล นะคันนี้เป็นเบนซิน จริงๆแทบจะไม่ต่างนะด้วย body ด้านนอกและตัวล้อนะครับ แต่ว่าขนาดเครื่องยนต์เปลี่ยนไปถ้าเป็นดีเซลจะเป็น หนึ่งจุดหก i-DTEC ถ้าคันนี้เป็น สองจุดสี่ นะครับ i-VTEC นะครับคันนี้ก็ต้องบอกว่าด้านหน้าจัดเต็มเหมือนกัน นะครับ ไฟหน้าที่เป็น Full แอล อี ดี นะครับไฟหน้าที่เป็น Full แอล อี ดี นะครับมาพร้อม Daytime Running Light นะเห็นนะไฟ Daytime อันนี้สตาร์ทเครื่องไว้มันเปิดเลย นะครับพร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ คู่หน้า นะครับต้องบอกว่าดีไซน์สวยมาก นะครับดูนะ ไฟตัดหมอก นะครับ ไฟ แอล อี ดี นะข้างใน นะครับ ชุดกระจังด้านหน้าที่เป็นโครเมียมนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่ารถสวยนะสำหรับใครที่ต้องการ CR-V เนี่ยก็เลือกใช้ได้นะ ทั้งเบนซินและดีเซล นะครับ เครื่องเบนซินเนี่ยมันจะต่างตรงเข้าระบบเกียร์ นะครับระบบเกียร์ของเบนซินเนี่ยมันยังเป็นเกียร์แบบว่า เป็นเป็นที่เข้าเกียร์แบบดึงดึงเอานะถ้าเป็นดีเซลมันจะเป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบปุ่มกด นะครับคันนี้สีเดิมทั้งคันนะกุญแจ smart keyless สองดอกนะครับดิสเบรกสี่ล้อ นะคันนี้ก็รัดด้วยยางโตโยไทนะยางญี่ปุ่น นะครับล้อแม็กก็จะเป็น อ่าหกก้านนะครับเป็น two-tone สีดำปัดหน้าเงา นะครับคันนี้ยางเป็นสอง สาม ห้า หก ศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับและเป็นยางติดรถตรงรุ่นปี สิบเก้า มาเลย นะครับต้องบอกว่าถ้าใครเคยใช้ CR-V อ่ะช่วงล่างดีขับง่ายขับสนุกนะภายในกว้างเบาะไฟฟ้านะครับ มี LaneWatch มีอะไรให้เรียบร้อย นะครับ ตัวกระจกมองข้างเนี่ยปรับพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้ นะครับมีไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี นะแล้วตรงนี้ก็จะเป็น LaneWatch นะจะเป็นกล้องอยู่ตรงนี้ นะครับ กระจกบานหน้านะครับ Honda แท้ นะ Honda แท้เดิม นะภาษีต่อให้แล้วนะครับปีหกเจ็ด ติดฟิล์มเบอร์แปดสิบนะครับรอบคันแล้วก็มีกันสาดมาให้นะมีกันสาดข้างบน นะแล้วก็เสา A เสา B ก็จะเป็นสีดำ นะครับตรงด้านข้างประตูก็จะเป็นโป่งแบบแปะ นะครับเป็นสีดำตัดกับเส้นโครเมียม นะครับทำให้ดีไซน์ตัวรถเนี่ยดูบึกบึน นะครับแล้วก็ดูสวยงามมากขึ้น นะครับ คือโป่งตัวนี้มันจะรับกับตัวล้อด้านหน้ามารับล้อด้านหน้ามาปุ๊บเข้าประตูแล้วไปล้อด้านหลังต่อ นะครับคันนี้เป็นดิสสี่ล้อนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงก็เป็นเบนซิน อี ยี่สิบ อี แปดห้า ได้หมด นะครับ ซี อาร์ วี ตัวนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะครับฝาท้ายไฟฟ้านะครับปลายท่อออกขวาด้านหลังก็จะมีกันชนที่เป็นสีดำนะครับพร้อมเซ็นเซอร์สองจุดนะครับแล้วก็ไฟทับทิมซ้ายขวา นะครับมี diffuser ให้ด้านล่าง นะครับ diffuser ให้ด้านล่าง นะครับปลายท่อมีให้เรียบร้อยนะครับโลโก้ เอ ดับเบิลยู ดี นะครับก็เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับแบบ all time นั่นเอง นะครับ เอ ดับเบิลยู ดี นะครับหรือ all wheel drive all wheel drive ก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเอง นะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะเป็น แอล อี ดี แบบเต็มดวงเลย ครับคันนี้สีสวยมากนะสำหรับใครที่ต้องการแบบรถทางเลือกนะเรามีให้เลือก รถปีเดียวกันนะปีสิบเก้านะมีทั้งเครื่องยนต์เบนซินแล้วก็ดีเซลนะครับเลือกใช้เลือกชมกันได้ตามสบายนะคาดหลังโครเมียมมีให้ นะครับโลโก้ ซี อาร์ วี อยู่ครบ นะครับไฟท้ายเดิมๆนะครับไม่มีแตก นะครับสวยๆ นะครับโลโก้ Honda แท้ นะครับเสาวิทยุด้านบนเป็นแบบครีบฉลาม นะเป็นแบบครีบฉลามแบบนี้ นะครับแล้วก็มีสปอยเลอร์ นะครับพร้อมไฟไฟเบรกดวงที่สาม นะครับตัวนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้า นะครับเปิดง่ายปิดง่ายมีกันหนีบ นะครับตัวนี้เป็นห้าที่นั่ง นะจริงๆมันมีทั้งห้าทั้งเจ็ด นะครับเบาะมันเสริมได้นะสำหรับแถวแถวด้านหลังตรงนี้ครับอันนี้ก็จะมีถาดยางนะครับกันรอยมาให้เรียบร้อย นะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็น พวกล้อ นะครับ ล้ออะไหล่ นะครับแล้วก็พวกเครื่องมือแม่แรงนะเขาก็บุเป็นแบบ เหมือนกำมะหยี่มาอย่างดี นะครับลายริ้วรอยเลยนะครับล้ออะไหล่ก็เป็นล้อแม็กแล้วคันนี้นะครับรัดด้วยยางโตโยเช่นกัน นะครับอุปกรณ์ครบ นะครับตัวรถรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับสำหรับตัว ซี อาร์ วี คันนี้ นะครับถ้าใครสนใจนะครับอยากได้เป็นเจ้าของก็รีบโทรเข้ามานะครับ นะ โลโก้ตรงไฟหน้าไอ้ไฟท้ายยังอยู่ครบนะครับเดิม นะครับหลังโครงหลังคานะครับรอยต่อหลังคาเดิมหมด นะครับ นะหัวน็อต นะครับ ตรงฝาท้ายเนี่ยตัวยกฝาท้ายเนี่ยหัวน็อตไม่แกะแสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยเปลี่ยนฝาท้ายหรือไม่เคยชนไม่เคยซ่อม นะครับเป็นอาร์คเดิม นะครับ ให้ดูซ้ายขวาเลยนะครับเดิมหมด นะครับนะนี่ นะครับ นะรอยต่อหลังคา เดิมแล้วก็หัวน็อตเหมือนที่ผมแจ้ง นะครับเดิมๆแบบนี้ นะครับคันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกันแล้วจริงๆสามารถสั่งเปิดปิดได้จากรีโมทเหมือนกันหมดเลยนะ นะมีการหนีบมาให้ นะครับคันนี้เป็นห้าที่นั่งนะเป็นตัว ตัวเริ่มต้นคือตัว E นะคันนี้เป็นตัว อี เอส นะครับเป็นตัวถัดขึ้นมานะครับแผงประตูจะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับหุ้มด้วยหนังสีดำนะครับกระจกก็จะเป็นออโต้ทุกบาน นะครับเขาก็จะมี dynamic นิดนึงนะสำหรับตรงนี้นะมันก็จะมีที่วางแก้วน้ำมีอะไรเป็นแบบเป็นล็อกล็อกขึ้นมานะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นดำ gloss high black นะแล้วก็หุ้มด้วยหนังตรงมือเปิด นะครับตรงนี้ก็จะตัดลายไม้นิดนึง นะครับเพราะว่ารถประเภทนี้ SUV แบบนี้ส่วนใหญ่วัยรุ่นไม่ค่อยใช้หรอกนะต้องมีคนมีอายุนิดนึง นะครับนะมีแอร์ด้านหลังมาให้นะครับตรงตอนสองตรงนี้แล้วก็มีตัว power outlet ไม่ใช่ power outlet สิเป็น ยู เอส บี นะเป็น ยู เอส บี มาให้นะครับมีแอร์นะแล้วก็เป็นพรมกระดุมนะครับเข้ารูปเป็นสีดำ นะครับจริงๆดูเหมือนไม่มีอะไรนะแต่พอใส่พรมแบบนี้ดูสวยแล้วก็ดูเรียบนะดูสะอาด นะครับตัวเบาะ <coughs> พับได้นะครับตรงนี้ ตัวเบาะพับได้ นะตัวเบาะพับได้สำหรับ ซี อาร์ วี นะครับที่วางแก้วน้ำมีให้เรียบร้อยนะครับตัวเบาะก็เป็นทรงแบบ นั่งสบายนะแล้วก็สามารถพับได้ก็คือปลดตรงนี้ลงมา พับลงมาฝั่งนี้เลย นะครับกว้างๆนั่งสบาย นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่ต้องการรถที่สำหรับรถสมรรถนะสูงเนาะเวลาเดินทางไกลแล้วมันจะไม่เหนื่อย นะครับ ซี อาร์ วี เป็นอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งนะครับที่ถือว่าน่าใช้งานมากๆนะครับ ดูนะรถเดิมหมด นะครับประตงประตูนะครับไม่มีฉีกขาด สวยเนียนเดิมโรงงาน นะครับ นี่มี central lock ซ้ายขวาเลย อี เอส นะมี central lock ซ้ายขวาปกติ central lock ตัวนี้จะอยู่แค่ฝั่งคนขับ นะครับตรงนี้มีซ้ายขวาเลยนะครับแผ่นเพจครบ นะแผ่นเพจครบ นะครับโครงสร้างนะโอ้สติ๊กเกอร์ยังอยู่เลยไม่ต้องดึงดูแล้วนะชัวร์รถสวยรถเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลายไม้นะครับ ตัดกับสีดำ gloss high black นะครับ มีแอร์แบ็กพร้อมใช้งาน นะครับ แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับคู่มือมีให้กุญแจ smart keyless มีให้ นะครับหน้าจอตรงนี้เป็น Navigator แบบนี้นะ Navigator แบบนี้ นะครับระบบแอร์ นะครับตัวนี้เป็น แอร์ Single Zone นะเป็น Single Zone นะครับมีโหมดประหยัดน้ำมันมาให้ก็คือ Econ Mode นะครับแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับมาพร้อม Auto Brake Hold นะครับเกียร์ก็จะเป็น พี อาร์ เอ็น ดี เอส แล้วก็เกียร์ Low เกียร์ L นะครับตอนนี้ก็ Android Bluetooth Apple CarPlay ได้สบายนะครับแล้วก็ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับคันนี้ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า นะครับ ตัว E กับตัว อี เอส เนี่ย ต่างกันพอสมควรนะ ต่างกันพอสมควร นะครับเรื่องการใช้งานแล้วก็เรื่องออปชันด้านใน นะครับต่างกันพอสมควรนะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่ นะครับ หน้าหลังขึ้นลงพนักพิงแล้วก็มีดันหลังให้เรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นดันหลัง นะครับ กระจกเป็นออโต้สี่บานเลยนะ เห็นขีดๆนะออโต้หมดเลยและ central lock นะครับ ปุ่ม push start นะครับปุ่ม push start นะไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะแล้วก็มี lane watch อยู่ตรงปลาย ถ้ากดแล้วกล้องมันจะขึ้น นะมี lane watch ให้เรียบร้อยนะพอกดปุ๊บภาพมันตัดเป็นกล้องแล้วเห็นไหม นะพอกดซ้ำมันก็จะปิด นะเป็นลักษณะนี้นั้นเลขไมล์นะครับอยู่ที่ เก้าหมื่น นะครับแปดพันเจ็ดร้อยหกกิโล เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกกิโล นะครับพวงมาลัยเป็น full multifunction นะครับ มี cruise control มาให้นะล็อกความเร็ว นะฝั่งนู้นเป็น entertainment นะครับ เกียร์เป็นเกียร์เบนซินจะเป็นเกียร์ลักษณะนี้นะครับถ้าเป็นดีเซลเกียร์จะเป็นปุ่มกด นะครับ เนาะยังไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตัว Honda CR-V นะครับปี สองพันสิบเก้า นะปี สองพันสิบเก้า คันนี้ นะครับเลขไมล์ หลักหมื่นและเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดสี่ ตัว อี เอส นะครับคันนี้เป็น ห้า ที่นั่ง นะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ ดีเมิร์ด นะครับห้องเครื่องแห้งๆเลย นะครับ ตัวเบนซินเนี่ยจะไม่มีตัว turbocharger นะครับจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนเลย นะครับ นะวิ่งไกลนี่สบาย นะฝากระโปรงนะครับไม่มีขยับนะครับเป็นองค์เป็นอาร์คเดิมครบ นะครับ สติกเกอร์ทุกอย่างโรงงานติดอยู่ครบหมดนะครับหัวโช้คนะครับเดิมๆปั๊ม เอ บี เอส นะครับปั๊มลมเดิมครบหมดเลย นะครับ นะดูนะ ถังนงถังน้ำนะครับใหม่เอี่ยมกริบเลยแล้วดูโครงสร้าง นะครับเป็นอาร์คชัดเจน นะครับคันนี้การันตีโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับ ประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปี นะครับเลขเลขอะไรนะเขาเรียกว่าเลขเครื่องยนต์โอ้จะบอกว่าเลขเครื่องเลขเกียร์ นะเกียร์ก็เป็นเกียร์ ซี วี ที นะขนาดใหญ่เกียร์มันอยู่ข้างล่างเนี่ย ลูกใหญ่มาก นะครับไฟหน้าแท้เดิมโรงงานนะครับ ขาไม่มีหัก นะขาไม่มีหัก นะครับรถสวยๆนะครับ สองจุดสี่ อี เอส นะครับ ปี สองพันสิบเก้า สำหรับใครที่ต้องการ ตัวรถ SUV ของ Honda นะครับ วันนี้ผมมี สองทางเลือกให้เลยนะครับ มีทั้งเบนซินนะครับและ ดีเซล นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการนะครับตัว Honda CR-V นะคันนี้ สองจุดสี่ นะครับ อี เอส ปี สิบเก้า ราคา แปดแปดห้า นะครับคันนู้นดีเซล นะคันนู้นดีเซล หนึ่งจุดหก ดีเซลเทอร์โบนะคันนี้เป็นเบนซินล้วนนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ